สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาพูดถึงบอร์ดเกมที่กำลังเป็นกระแสมากๆในประเทศไทยเราตอนนี้เลยนะครับกับ Monster Hunter World Iceborne เวอร์ชันบอร์ดเกมครับซึ่งก่อนอื่นนะครับผมขอเกริ่นด้วยน้ำล้วนๆก่อนนะครับทุกคนครับเพื่อเป็นการ เล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับแล้วก็มุมมองที่ผมจะมีต่อบอร์ดเกมชุดนี้นะครับ ก็มาเริ่มต้นด้วย สิ่งนี้เลยครับปุ๊บ Monster Hunter World ครับ ผมขอพูดด้วยความสัตย์จริงครับว่า Monster Hunter สำหรับผมเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบมากเลยนะครับทุกคนครับผมเป็นแฟนเกม Monster Hunter ตั้งแต่ภาค 4U ครับผมเริ่มเล่นครั้งแรกในเครื่องเกม Nintendo Switch เอ้ยไม่ใช่ Nintendo Switch Nintendo 3DS ครับนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่เคยได้เล่น Monster Hunter นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงผมก็น่าจะพูดได้ว่าเป็นแฟนเกมนี้พอสมควรนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมก็เล่นไป200กว่าชั่วโมงแล้วทุกคนแต่ว่า ต้องพูดกันด้วยความสัตย์จริงครับมันเหมือนกับว่าเราเล่นไปจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็เบื่อเพราะว่าผมไม่ได้เล่นภาค Iceborne ต่อเลยครับ มันก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันครับที่ทำให้ผมไม่ได้ซื้อบอร์ดเกมชุดนี้มาเล่นสักเท่าไหร่เพราะว่า ตัวผมเองค่อนข้างจะชื่นชอบตัวเกม Monster Hunter World ภาคหลักมากนะครับ เพราะว่าเราชอบมากจริงๆผมรู้สึกว่าในชีวิตผมเกมที่เล่นเกิน10ชั่วโมง50ชั่วโมงไปนี่คือเราต้องชอบมันมากๆแล้วนะครับที่เราจะอัดเล่นอัดเล่นไปได้เยอะขนาดนั้นเนาะผมเป็นคนที่ ไม่ได้ fix สายมากสักเท่าไหร่นัก ก็เป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆเนาะเพราะเกม Monster Hunter เนี่ยเขาจะมีอาวุธหลากชนิดมากมายนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ โอเคแหละยอมรับนะว่าชอบพรองแมลงเป็นหลักนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นสายอื่นๆประกอบด้วยเพราะว่าแอบเป็นคนขี้เบื่อนิดนึงนะครับพอเกม World หลักเนี่ยเราเล่นจนมันพรุนหมดแล้วมันเล่นพรุนมากๆเลยทุกคนตอนที่ผมเล่นเมื่อก่อนนะครับ พอเขาออกตัว Iceborne มาผมยอมรับผมก็เบื่อแล้วผมเบื่อแล้วครับผมเบื่อแล้วผมเล่นเหมือนกับว่าผมก็เล่นจนถึงแบบสุดความสามารถที่ผมจะเล่นได้นะครับอันนี้เป็นเครื่อง PlayStation ตัวอ้วนปกตินะครับไม่ได้ตัวโปรอะไรก็เลยจะรันภาพได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ได้เข้ามานานนะครับ ก็จะเป็นแบบ เงื้อเงื้อหน่อยนะทุกคนครับเพราะว่าผม remote play มาลงเนาะว่าแบบให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่เรา ได้พบเจอมาในการเล่นเกมเกมนี้นะครับคือประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่า บอร์ดเกมไม่ค่อยตอบโจทย์ผมสักเท่าไหร่ผมพูดตามตรงนะ มันอาจจะดูแบบอะไรของมึงว่ามันบอร์ดเกมเว้ยมันจะเทียบกับ เกมหลักได้ยังไง ใช่ครับผมพูดได้ว่ามันเทียบกันไม่ได้หรอก แต่ว่า มันเป็นเหมือนกับ เราชอบที่เขาเป็นแบบนี้มากกว่า ในเวอร์ชันบอร์ดเกมมันคือการที่แบบว่าเราได้ออกสำรวจการที่เราได้ไปเจอนู่นเจอนี่การที่มันเป็นมันคือเกมดิจิตอลนะทุกคน มันเป็นเกมดิจิตอลอ่ะมันบางทีเกมดิจิตอลเราก็ไม่ควรจะ มาเทียบกันตรงๆหรอกมันเหมือนกับความรู้สึกผมเข้าใจว่าทุกคนบางท่านน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อนะว่า ก็เกมมันดีอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ได้อยากจะเอาเกมบอร์ดเกมมาเล่น เขาเข้าใจเนาะ ผมอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะบอกว่ายึดติดก็ได้แต่ว่าผมมองว่าบอร์ดเกมอ่ะบางส่วนของเขาอ่ะ มันเหมือนกับการเก็บสะสมรูปแบบหนึ่ง มันเป็นการเหมือนกับการเก็บสะสม คือแบบว่าเอ้ยเราชอบ monster เราชอบดีไซน์ของตัวละครอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราซื้อมา ผมยอมรับผมเป็นแฟนเกมนี้แต่ผมไม่ได้คลั่งไคล้ใน monster ขนาดนั้นผมไม่ได้อยากได้ลาทารอส ผมไม่อยากได้ซีโอกาผมไม่ได้อยากได้ ไอ ตัว อะไร ตัวนกถือหินอะไรพวกนั้นอ่ะผมรู้สึกว่า อ๋อโอเค แล้วผมไม่ขอพูดถึงเรื่อง gameplay นะครับเพราะผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรผมแค่รู้สึกว่า แค่ Love at First Sight ของผมอ่ะมันก็แบบว่าไม่ได้ตอบโจทย์อะไรแล้วอ่ะผมรู้สึกผมเนี่ยถ้าผมจะเล่น Monster Hunter ผมอยากจะอยู่แบบเนี้ย ผมมาสำรวจป่าผมมาเก็บเห็ดผมมาเจอ เจอนู่นเจอนี่อ่ะทุกคน get ไหมเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูดิผมแบบผมวิ่งผมกระโดดผมเล่นแบบนี้มาตลอดอ่ะ ผมใช้พอแมลงผมกระโดด ผมทำนู่นผมทำนี่ผมขอโทษนะผมไม่ได้เล่นนานนะ ไม่ได้เล่นนานจริงๆจับไม่ได้ครับไม่ได้จับลายไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย <coughs> ผมก็แบบ มันรู้สึกแบบว่า พอเรายึดกับตรงนี้มากแล้วกันผมใช้คำว่าเรายึดกับตรงนี้มากนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวบอร์ดเกมอ่ะ ไม่ค่อย ตอบโจทย์เรา มันไม่ใช่อ่ะ มันชดเชยได้ไหมมันชดเชยอาจจะได้มั้ง แต่ว่าสำหรับผมมันไม่ครับมันเหมือนมันจะเป็นประเด็นแรกนั่นแหละว่า เราไม่ได้อยากสะสม เราแค่ รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลผมมองแบบนี้นะ ผมพูดตรงๆครับว่าโปรเจกต์ Monster Hunter World Iceborne เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากครับเป็นโปรเจกต์ที่มาตอกย้ำถึงความสำเร็จนั้นผมพูดตรงๆผมน่าจะเป็นพวกหนึ่งในคนที่แบบว่าทายเก่งเกมนี้ว่าน่าจะแป๊ก แต่ก็ ประเทศเราก็คนแบบพี่เผ่าจากบอร์ดเกมคุณอะไรแบบนี้หลายๆท่านก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีมันเป็นเกมที่เข้าถึงง่ายมีระบบที่ดึงมาจากเกมได้ค่อนข้างดีเนาะ โอเคครับนี่ผมผิดเลยนะผมพูดตรงๆนะเพราะว่าตอนนั้นผมเก็งไว้ว่าเกมนี้มันน่าจะแป๊ก แต่โอเคผลลัพธ์มันออกมาดีมากซึ่งผมก็รู้สึกว่าดีนะ ดีจริงๆที่ บางท่านไม่เคยเล่น Monster Hunter World มาก่อนเลย นะครับแบบที่บางท่านที่ผมทราบและรู้จักมาเนาะแบบน่าจะพี่บิ๊กหรือเปล่าผมขอโทษนะพี่ถ้าผมจำผิดนะ ก็บอกว่าไม่เคยเล่นเกม Monster Hunter เลยแต่ว่าพอได้เล่นบอร์ดเกมแล้วรู้สึกชอบเอ้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นมิติอันดีนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบเล่นพวกเกมดิจิตอลเลยเนาะแต่เขาเล่นบอร์ดเกมแล้วมัน work กับเขามัน happy กว่า ก็ดีครับมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่ได้สัมผัสเกมนี้ในมุมมองอื่นๆแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละผมรู้สึกว่าผม ไม่ซื้อความรู้สึกแบบนั้น และด้วยความที่ตัวเองไม่ได้เป็นพวกคลั่งไคล้ monster ก็เลยยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยซื้อโปรเจกต์นี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคครับเมื่อกี้เราเกริ่นไปแบบพอให้เห็นภาพเนาะถึงความรู้สึกของผมด้วยกัน วันนี้เราจะมาดูโปรเจกต์ Monster Hunter World Iceborne The Board Game กันครับซึ่งตัวโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่2นะครับของทางค่าย Steamforged Games ซึ่งออกมาย้ำเลยว่าเฮ้ยเกมนี้มันประสบความสำเร็จและเกมนี้มันควรจะได้ไปต่อนะครับ หนึ่งเลยครับเกมนี้เป็นเกมที่ได้ 1-4 คนครับอายุ 14 ปีขึ้นไปใช้เวลาประมาณ 60-90 นาทีนะทุกคนก็เป็นเกมแบบแนวสไตล์สู้กับบอสนะครับบอส1ตัวตรงกลางแล้วก็มาสู้กันอยู่ในกระดานนะครับซึ่งบอสก็จะมีการ์ดของเขาก็จะทำนู่นทำนี่เนาะซึ่งที่ผมเข้าใจก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเกมแนวช่วยเหลือกันนะครับก็ถือว่า พูดตรงๆทุกคนไม่ต้องพูดเยอะถึงว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ต้องขอพูดตามตรงว่าโอ้โหของเยอะมากนะครับของเยอะมากจริงๆนะ380 ดอลลาร์นะครับ380 ดอลลาร์คือ all in นะทุกคน380คูณ35นะครับ เหมือน300ครับนี่คือราคาที่คุณกดเองได้นะครับอย่าลืมครับกด1ไว้แต่ผมทำคลิปนี้น่าจะไม่ทันสำหรับหลายท่านที่จะรอดูเนาะเพราะเหลือเวลาแค่3ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็ 13,300 ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าของคุณนี้จะได้นะครับเรา Hunter design ต่างๆในอาวุธต่างๆเนาะในชุดต่างๆเรา monster ย้อมแมวนะฮะก็มีลาซิลเวอร์ลาทารอนนะครับมีอะไร มีเปาลูมูแบบตัวเล้าไนท์เชดนะครับก็เหมือนกับเอาตัวมาย้อมสีแหละเพราะ Monster Hunter เนี่ยปกติเขาจะเป็นพวกย้อมสีอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะดึงกิมมิคตรงนี้มาได้ดีเนาะมีตัวใหม่ๆน่าจะลาจางนะครับ มีอะไรวะ ไอตัวนี้มั้งเยนกาลูก้าเนี่ยมี เบโอโทดัสเนี่ย ประมาณนี้นะไอหางดาบอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาแบบเยอะเยอะนะครับเยอะเลยอลังการดีเนาะค่อนข้างจะใหญ่เลยเนาะ ผมรู้สึกว่าถ้าใครกำลังมองหาเกมแนวสไตล์สู้กับบอสแบบทุกคนช่วยเหลือกันสู้กับบอสตัวเดียวมีความอลังการมีความใหญ่ราคานี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะจับต้องได้มากกว่าซีมอนนะเพราะถ้ามา rate นี้ซีมอนขายผมบอกเลยฮะไม่ได้อยู่แค่ 13,000 15,000 20,000 ไปแล้วนะครับ ถือว่าบีบราคาได้ค่อนข้างดี แต่แน่นอนราคานี้ยังไม่รวมส่ง นะครับกับคอนเทนต์ที่คุณจะได้เนาะก็นับไปนะครับคอนเทนต์ที่คุณจะได้ก็ตัวละครั้งอ่ะเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ตัวนะครับ 18 ตัว จากภาคนี้ภาคเดียวนะ ซึ่งยังไม่รวมภาคก่อนหน้า ซึ่งภาคก่อนหน้าตอนนี้เขาเปิดให้ซื้อในโปรเจกต์นี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวกล่องหลักต่างๆ มันจะเป็นแค่ตัวกล่อง Exclusive เฉยๆ ซึ่ง ก็ควรซื้อแหละสำหรับคนที่ตกรถไปในรอบที่แล้วนะครับ เพราะว่าคุณก็สามารถไปค่อยไปไล่ซื้อพวกกล่องเสริมอื่นๆเอา นะครับ เพราะว่ามันซื้อที่หลังเขาอะเนาะหรือไม่ก็รอซื้อมือสองในกลุ่มประเทศไทย ซึ่งก็อาจจะมีนะครับสำหรับใครที่เบื่อแล้วเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมผมมองว่าไปขอเล่นกับเพื่อนเนาะน่าจะโอเคกว่า ถ้าในมุมมองผมนะในมุมมองผมนะครับ ก็ดีไซน์ตัวละครต่างๆ จากชุดที่จำจากพวก monster นะครับ ก็ถือว่า อย่างว่าแหละทุกคนค่อนข้างจะภาพรวมกระแสค่อนข้างจะดีนะครับ ซึ่ง เราสามารถไปลองใน Tabletop Simulator ได้นะครับ ลองใน Tabletop Simulator ได้ ซึ่งผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิด แป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ เปิดแป๊บหนึ่ง ดูหน้าผมไปก่อน โอเคนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดแป๊บหนึ่ง ก็ ผมแนะนำว่าถ้าสมมุติว่า คุณอยู่กรุงเทพ ส่วนใหญ่ผมเชื่อนะคนคอนเทนต์ของผมที่ดูนี่น่าจะอยู่กรุงเทพกัน ไปลองเล่นร้านดูก่อนนะครับ ไปลองเล่นร้านดูก่อน คุณกดหนึ่งไว้นะ แล้วก็ ไปลองเล่น ถ้าคุณไม่สะดวกไปเล่นร้าน เน็ต Steam Tabletop Simulator ครับ ผมบอกแล้ว Tabletop Simulator มันคือสิ่งมหัศจรรย์ทุกคน สิ่งมหัศจรรย์ที่เราสามารถลองบอร์ดเกมได้ก่อน ดูภาพรวมของได้ก่อน เราสามารถประเมินได้ เพราะว่าคำกระแสรีวิวอ่ะ มันเป็นสิ่งที่หอมหวาน แต่ว่ามันใช่ว่าจะตอบโจทย์กับตัวเราและเพื่อนเรา เพราะว่าคนที่จะประเมินได้ดีที่สุด มันคือตัวเราครับ ตัวเราว่า เอ้ย มันจะเล่นได้จริงไหม มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องประเมินด้วยตัวของเราเอง เพราะว่า เราเป็นคนที่หา มาให้เพื่อนที่เรารักใช่ไหม เราคือเราผู้นำ กลับมาประเด็นเดิมนะฮะ เราเป็นผู้นำที่ ต้องเสียสละนะครับ เงินทองมากมาย แล้วก็มาให้เพื่อนที่เรารักเล่น ฉะนั้นการตัดสินใจอะไรเนี่ย เราก็ต้อง พิจารณาดูให้มันถ้วนถี่ดูก่อนนะครับ อ่ะ ก็แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับ ผมกำลังเปิดอยู่แป๊บหนึ่ง ก็ สำหรับตัว Monster Hunter ผมยังขอยืนยันคำเดิม นะครับว่าผมไม่สนใจ ทุกคน ผมรู้ว่ากระแสดี ผมรู้สึกน่าประทับใจดีเนาะ ผมรู้สึกว่าเขาออกแบบเกมมาเหมือนกับว่าซื้อกล่องหลักก็น่าจะพอได้แหละ พูดตรงๆนะ ผมยังไม่เห็นนะคอนเทนต์กล่องหลัก ซื้อกล่องหลักก็พอได้แหละ แต่ผมรู้สึกว่า หนึ่งตัวผมรู้สึกไม่อิน ผมชอบ Monster Hunter เวอร์ชันดิจิตอลครับ แล้วผมก็เป็นแฟนเวอร์ชันดิจิตอลมากๆด้วย ฉะนั้น ผมไม่อินกับเวอร์ชันบอร์ดเกม ผมไม่ได้อย่างที่บอกไปผมไม่ได้อินกับการ สะสม monster นะครับผมรู้สึกว่าอ๋อโอเค ก็ดูดีนะครับ อยากทุกคนดู tabletop ดิแม่งโคตรอลังเลย อลังการมากนะครับเนี่ย คุณสามารถมาลองได้นะ ผมก็ไม่รู้นะมันกดยังไงอะ คุณอยากเล่นอะไรอะ monster part การ์ดอะไรเนี่ย การ์ดเต็มไปหมดเลย damage card เนาะเกมนี้จะเป็นเกมประมาณว่าเราเล่น เล่นอยู่บนกระดานหลักอยู่ไหนวะ สงสัยต้องรอโหลดเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะไออันนั้นได้เนาะ นี่เขาจะมี miniature มาให้นะครับ miniature มาให้ อันนี้ก็อลังไปหน่อยนะผมว่า อลังเกิน เออนี่ผมชอบเล่นพองแมลง กดได้ไหม ผมต้องเปลี่ยนสีก่อน นี่เปลี่ยนสีเป็นสีแดง นี่ แล้วผมก็จะกดมา จึ๊ด กดไม่ได้ฮะไม่รู้ เออเป็นว่าเอาเป็นว่ามันลองเล่นได้เนี่ยทุกคนเอามาลองได้เนี่ยมันมีบาร์ลอต เอาตัวออกมาเอาตัวออกมา เอาตัวมันออกมา อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้เป็น part ของบาร์ลอตเหรอ เออผมว่ามันแปลกว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โหลดช้าด้วย โอเค ก็ครับ เออประมาณนี้แล้วกัน นี่นี่นี่โอเค อันนี้น่าจะโหลดไวกว่า อันนี้น่าจะโหลดไวกว่านะ โอเค ก็เกมเนี่ยนะกระดานหลักของเราใช่ไหม ก็เหมือนกับวางการ์ดเข้าไปนะครับ ก็เล่น action เนาะ แล้วก็มี monster เนาะ monster ให้เราสู้แบบเช่นนี่ Great Jagras Great Jagras Great Jagras ก็มีตัวนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยก็มาลองเล่นก่อนได้ นี่ก็มีกระดานเขานะครับ มีเลือด50ใช่ไหมนี่เลือด50จุดอ่อนเขามีอะไรบ้าง Great Jagras นี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่แพ้สายฟ้านะ อันนี้นี่ก็จะเป็น deck อะไร deck โจมตีของเขาป่ะนี่ไง deck โจมตีเขาไหม เรานี้ก็มาสุ่มสุ่มเปิดนี่เดินไปทางนี้เดินไปทางนี้โจมตีนะครับ ก็น่าประทับใจในเรื่องความเข้าใจง่ายของเขานะซึ่งผมก็บอกโอ้มาเหนือดีเนาะ น่าประทับใจดี ไม่คิดว่ากระแสจะดีขนาดนี้นะฮะ น่าจริงๆนะทุกคนถือว่ากระแสดีมากนะครับ กระแสดีจริง ๆ แต่ว่าแล้วแต่มุมมองเนาะอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็ระบบอัปเกรดนะครับการ์ดเยอะเนี่ยมันเขาก็ดึงกิมมิคมาจากตัวเกมได้ดีเนาะเกจจากการ์ดนี่สามารถ craft ชุดเนี่ยมันก็จะมีหมวก เกาะขาใช่ไหมแล้วก็อาวุธของเขาอาวุธของเขาก็มาใส่แต่งกับตัวเรานะครับ พวกอพวกไม้อันนี้น่าจะโจมตีเสร็จแล้วก็ได้สุ่มมามั้ง palico ก็คืออีเหมียวช่วยตัวผู้ช่วยเนาะซึ่งก็มาเป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะครับสำเร็จรูปเลย ก็มีให้เลือกเยอะดีนะครับ แต่ว่าตัวมินิก็ทรงเดียวนะฮะก็ เสียดาย ผมว่าน่าจะทำเป็นกลางๆไปเลยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้บอกแหล่งลองแล้วกันเนาะเราไปทำหน้าโปรเจกต์กันดีกว่านะครับ อันหน้าโปรเจกต์ก็นี่กล่องหลักเนาะกล่องหลักคุณจะได้อะไร Hunter 4ตัว monster 4ตัวอ่ะกล่องหลักเอาง่ายๆครับ60 81 ดอลลาร์เนี่ย คุณจะได้เล่นประมาณ 4 รอบ ในมุมมองผมนะครับ ตีง่ายๆเลยทุกคนก็ monster 4ตัว คุณก็ตีโจมตีได้ 4 ครั้งนะครับ ซึ่ง Unlock to Unlock Monster Variant บอกถึง100การ์ดได้ monster เพิ่มอีก 2 ตัวเหรอ น่าจะเป็น Stretch Goal ไหม Stretch Goal ก็เล่นได้6รอบ6รอบ คุณมองว่ามันคุ้มไหมอ่ะ ก็ประมาณ 3,000 กว่าๆไม่ต้องซื้อ all in ครับ ไม่ต้องแบบบ้าให้มันสุดอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะ ส่วนตัวผมเห็นมินิเกมตอนสำเร็จแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับมีคนบ่นว่าตัว Hunter เนี่ยไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ตัว พวกอันนี้ก็พวก monster อาจจะสวยผมสวย แล้วผมก็เห็นมันมีคน paint เข้ามาโชว์ในกลุ่มเนี้ย ก็สวยดีครับ เออ paint เก่งแล้วก็สวย detail มันก็ได้ มันก็สวยดีครับ ก็ถือว่าดีนะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครชอบ แนวนี้นะฮะ ใครชอบแนวพวกนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พวกอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับกระแสมาเล่นง่ายนะครับ ถ้าใครไม่ติดว่าอุ้ยฉัน ต้องเล่นภาคต้องได้ภาคแรกให้มัน all in อะไรไปเลยอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าซื้อแค่ Iceborne ก็น่าจะได้นะ เพราะหนึ่งเลยครับเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่อัปเกรดมาจากตัวแรก แล้วมันก็มีตัวละครจากตัวแรกๆมาด้วย แต่มันเป็นเวอร์ชันย้อมสี ซึ่งถ้าคุณไม่ติดว่า โอ้ ฉันต้องได้ ฉันต้องมีตัวแรกเนี่ยก็ ไม่ต้องเอาหรอกฮะ ก็เนี่ยเอาแค่นี้เลยครับ ก็เนี่ยมันมีอะไร Exclusive นี่ไงทุกคน Exclusive ที่เขาแถมฟรีเนี่ย อันนี้ก็จะขายเนาะแล้วเขาขายหมู มีหมู มีไทกริสหรือเปล่า เออ มี palico มีตัวนี้ก็มีลาจัง มีไอหมาเลือด โอโดลากอนโอ้ก็เอาแล้วก็นี้ไอตัวนี้ ไม่รู้อ่ะ exclusive เยอะจังวะ อันนี้ใช่ exclusive เปล่าเนี่ย ก็ถือว่าแจกเยอะอยู่นะครับ ก็ซื้อแค่กล่องหลักแล้วก็ดูเอาแค่ exclusive ก็ได้มั้ง ถ้าจะแถมฟรีเยอะขนาดนี้นะทุกคน ถูกกว่าเยอะครับ ถูกกว่าเยอะจริงๆนะทุกคน ถ้าสมมติว่าคนไม่ติดนะ เนี่ยก็ 81 ดอลลาร์ core box ใช่ไหม มันได้ stretch goal ปะ หรือว่าต้องซื้อ Hunter Pet ขึ้นไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ๋อ ต้องซื้อ Hunter Pet ขึ้นไปครับ 160 ต้องซื้อ 160 ขึ้นไป 160 คูณ 35 อ่ะ 5,600 ทุกคน ไม่ต้อง all in 5,600 ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ผมว่าได้เยอะนะ ได้เยอะมากเลย แล้วพวกนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ Exclusive ด้วยแต่ราคาแพงขึ้นเฉยๆ ถ้าซื้อที่หลังเนาะ ก็ไม่แย่ แล้วแต่ ไม่จำเป็นต้อง all in เอาง่ายๆทุกคน ไม่จำเป็นต้อง all in นะ ส่วนตัวผมมองเนาะ เพราะอย่าลืมครับว่า โปรเจกต์กระหน่ำมามากๆเลยนะ ถ้าทุกคนตามข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมพยายามอัพอยู่เรื่อยๆนะ แต่ว่าอัพไม่ไหวแล้วฮะ ก็บอกได้เลยว่าโปรเจกต์เยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆ เยอะแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยเป็นกับโกรธนะฮะ ออกมาเหมือนโกรธเลยนะ ผมดูตัวละครครับ Long Sword Gunlance นะครับ ผมชอบ Gunlance นะเล่นสนุกดีหมายถึงในเกมนั้นนะ Charge Blade นะครับ Charge Blade เล่นตอน 4U มันมาแต่เล่นภาคนี้เล่นไม่รู้เรื่องครับ ใช้ไม่เป็นฮะ นี่พอมาแรงทุกคนสนุกสนุกมาก Light Bowgun นี่ก็มันนะครับ วางลูกวางระเบิดใส่พื้นได้นะครับ เป็นกับดักไว้ ก็อันนี้จะเพิ่มตัวละครขึ้นมา นะครับมีค้อนค้อนนี่ก็มันนะ Hunting Horn นี่ก็สนุก Switch Axe นี่ก็สนุก สนุกทุกตัวจริงๆนะทุกคน สนุกทุกอาวุธเลยนะฮะ Heavy Bowgun นี่อาจจะเหนื่อยๆไปหน่อยสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบใช้นะฮะผมไม่ค่อยชอบใช้ดาบใหญ่กับ Heavy Bowgun แค่สองอย่างนี่เลยที่ผมไม่ค่อยชอบใช้ ที่เหลือผมก็ไม่ค่อยติดนี่คุรุยาคุนี่ไงใครพลาดกล่องแรกไปก็ ซื้อมานะครับ เสริมซื้อมาเสริมให้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยใช่ไหมก็เอาตัวละครนี้มาใช้ได้ใช่ไหมก็น่ารักดีนะผมว่านี่ก็เป็นแบบ เกราะคลาสสิกเลยเนี่ยเกราะลาทารอส เกราะลาทารอสก็ได้ใช่ไหมก็โอเค ก็ได้ ฮะแล้วก็ตัวย้อมสีป่ะ อสูลาทารอสแล้วก็แบ็กเดบอส ตัวย้อมสีก็ครับลาทารอสย้อมสีหลายตัวนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะฮะ ก็หมดแล้วประมาณนี้ป่ะอ๋อดูความอลังการของ miniature เขานะครับ เสียวปีกหักชิบเป่งเลยนะฮะ ก็ใหญ่ดีครับ ใหญ่ดี ท่านเน้นความอลังอยู่แล้วทุกคนอย่างที่บอกแหละ คือเอาตรงๆมันมี figure พวก monster ขาย ทุกคนผมไม่ทราบนะว่าทุกคนตามวงการ figure ไหมนะฮะ ผมชอบดูช่องเนคอสแล้วผมก็เห็นเขามันมีโพสต์มาเรื่อยๆอ่ะ มีทั้งหัว monster มีทั้งตัว monster ขายอ่ะ คือถ้าสมมติว่าคุณแบบว่า ถ้าคุณมองเหมือนผมนะ ผมมองว่ามันเหมือนกับ miniature แถมเกม จริง ผมมองแบบนี้นะ แต่เกมมันดันดีไง พอมันเป็นแบบเนี้ยผมก็แบบโอเค พอมันมีมุมมองนี้เข้ามานะว่าบนพื้นฐานเราก็ไม่ได้อินอยู่แล้ว เราชอบเล่นดิจิตอลมากกว่า ไม่ได้อยากจะสะสมอะไร เพราะเรารู้สึกว่า เราสะสมอะไรที่มันหาไม่ได้ง่ายๆดีกว่า หรือว่าราคามันจับต้องไม่ได้อย่างเงี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อยู่พวก เมกา200ถึง600 ตัว paint สีเสร็จเรียบร้อยแล้วไซส์พอๆกันเงี้ย ทุกคนมันมีแบบนั้นจริงๆนะ แล้วอันนี้คือมันมาแบบตัวเทาๆเขียวๆอ่ะ มันไม่ได้ paint นะฮะ แล้วแต่อย่างที่ผมบอกมันซื้อเกมทุกคนซื้อเกมนะ มันเป็นเกมนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็เลยไม่ค่อยไม่รู้สึกเฉยๆครับ อย่างที่บอกผมไม่ได้อินกับการเก็บ monster ไม่ได้อินกับการเก็บ monster เลยนะครับ ก็เลยแบบว่าเฉยๆมีให้ลองนะครับใน Tabletopia ซึ่งเมื่อกี้ผมเปิดใน Tabletop ไม่ดูก็อลังการกว่า นะฮะก็คุณก็ลองพิจารณาดูเองนะครับ คลิปสอนต่างๆ ก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับ พี่เผ่าคุณคูณก็ทำคลิปสอนเล่นไปแล้วนะครับ ก็ไปสามารถดูได้นะครับ ผมก็ขอโทษจริงๆ ผมยังไม่ได้ดูครับผมเพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าจะดูทำไมผมไม่ได้จะเล่นนะฮะไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นเนาะ ถ้าส่วนตัวผมแนะนำก็ Hunter p r e t พอ มันประหยัดกว่าทุกคนไม่ต้องซื้อ all in มันเวอร์ ผมพูดตรงเอาแค่ Stretch Goal ให้ได้ก่อน โอเค core box เขาไม่แถม Stretch Goal เลยขี้งกชิบเป๋เลยนะพูดตรงๆนะ นี่ Hunter Pledge พอเลยครับ พอเลยคุณไม่ต้อง all in ไม่ต้องขนาดนั้น 160เอาเงินไปซื้อเกมอื่นครับ มันมีเกมให้เล่นอีกเยอะ 5,600 รวมค่าส่งประมาณสัก 2-3 พันนะ ให้ 2,000 เลยเต็มที่อะ 7,600 พอครับ เพราะนี่ 13,000 ครับ อีนี่ 13,000 13,000คุณก็บวกค่าส่งไปอีก อย่าลืมมี VAT อีก ผมไม่แน่ใจว่านี้เขาส่ง VFI หรือเปล่านะ เพราะผมก็ไม่ได้สนใจเกมนี้สักเท่าไหร่ มามองโปรเจกต์นี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมครับ เออ ก็ดูน่าสนใจดีนะ มาเปิดดูอัปเดตมีอะไรนู่นนี่นั่นก็ โอเค ก็เฉยๆอ่ะ ก็ยังเฉยๆอยู่ดีทุกคนก็ เรารู้สึกว่าเราไปหาอะไรที่มันฟินได้มากกว่า แล้วถ้าผมอยากเล่นวันนี้ผมก็เปิดดิจิตอลเล่น มีภาค Rise ใช่ไหม Rise เป็นดินธีมนินจาเงี้ยผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ ผมว่าผมไปเล่น Rise ไม่ดีกว่าหรอ <laughs> แล้วแต่มุมมอง ผมก็บอกแล้ว ผมบอกแล้วแล้วแต่มุมมอง มีครับ มีเล่นมีครับถ้าคุณชอบจับต้องได้ คุณรู้สึกโอ้มันเป็นตัวให้จับเลยนะเว้ยอ๋อเลยครับ เต็มที่ครับ ดีครับ Shipping Information เนี่ยก็ประมาณนี้ใช่ไหม เราอยู่ประเทศไทย เอเชีย นี่เอเชีย4นะครับ All in คุณพระคุณเจ้า โอ้โห แม่งเอ้ย ค่าส่งโคตรแพงครับ ผมบอกเลยค่าส่งโคตรแพง 130 130 ยูโรเลยนะทุกคน 130คูณ38 4-5 พัน ผมคูณสูงเฉยๆนะ ผมคูณสูงเฉยๆนะ ทุกคนพิจารณาเอาเอง 13,000ค่าส่ง 4-5 พัน พิจารณาเอาเอง ผมพูดเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณสั่งแบบที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็สั่งกลางๆ Hunter Pledge พอเอาแค่ Stretch Goal อยากได้เพิ่มก็ค่อยไปซื้อเอา ผมท้าเลยคุณเล่นไม่หมดหรอก ถ้าคุณไม่เล่นดูแบบคุณเผาอย่างเงี้ยนะ เพราะมันมีเกมเยอะไงเหมือนที่ผมบอก มันก็มีเกมมาล่อเราล่อเราปลายปีมีเกมของ Awaken Realms Nemesis อีกไม่กี่วันนะครับ อีก 10 กว่าวันมี Stalker ของ Awaken Realms โหโปรเจกต์โคตรเยอะทุกคน โปรเจกต์เยอะมาก พิจารณาดูเองนะครับ ว่าคุณจะเล่นหมดหรือเปล่านะฮะ เนี่ยทุกคน 80 ได้เล่นหมดไหม อ๋อแล้วแต่นะฮะสะสมเหรอสะสมเชิญครับ all in ไม่ติด เชิญไม่ลบหลู่ครับ all in เลย ถ้าคุณสายสะสมไม่เน้นเล่น แต่ผมแนะนำนะ เอาเงินไปซื้อ fig ครบกว่าสวยกว่า ผมจำได้มันมี base 8เหลี่ยม 6 เหลี่ยมด้วย เอามาต่อกันเป็นล็อกล็อกล็อก monster เลย สวยกว่า paint แล้วด้วยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันกับทาง Monster Hunter World Iceborne นะครับผม ขอพูดเลยว่า 3 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย ผมอัพคลิปไปน้อยคนจะได้ดู เพราะว่ามันจะปิดแล้วนะครับ ร้านต่างๆเปิดนะครับ เปิดแน่ๆ ซึ่งแน่นอนหนึ่งในร้านนั้นคือพี่เผาคุณแน่นอนเพราะว่าพี่แกเล่นดุ มีกลุ่มด้วยนะทุกคนลองไปเข้ากลุ่มพี่เขาได้นะครับ ผมว่าผมนับถือจริงๆว่าเขาเล่นโหดมากนะครับ ก็ถือว่าเล่นคุ้มอ่ะทุกคนคุ้มนะฮะ ก็ดี ผมนับถือเลยจริงๆนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้อยู่ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ปรับกล้องก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ